ครับผม จับระดับเบิ่งใหม่ครับ
ต้นปุ่นแล้วมันสิได้บ่มัน สองต้น
แป๊บหนึ่ง
หืม
บ่ผมเบิ่งเลย มันบ่มี
ระดับมันอยู่นำกัน ไปอีกแล้ว
ที่หันหามัน
มันมีขาเนาะ เราก็จะจับใส่ระดับตัวนี้ละขีดทางเดียว
จะไปตั้งเขาจะไปตั้ง
เดี๋ยวให้มันเห็นนั่นตัวมุมนี้ก่อน
นี่บ่เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยวันนี้
แม่นเดี๋ยวก็หาในห้องก่อน
เอาพุทธามาดู น้อง
ครับ
พุทธามาดู
พุทธา เอาตาดำไปแล้ว
เอาไปตั้งมุมบุญ ตั้งมุมนี้เห็นต้นสองต้นนี้ยิ่งมานี่ ตั้งมุมนี้ เห็นสองต้นนี้แล้วก็ยิ่งมาใส่ตัวนี้
มันบ่เห็นมันตัวนี้
หืม
ก็ยังขีด
ว่าตั้งพุทธาคือได้หมดทุกอย่างเลย เอามากีกาเพื่อวัดปะตั้งมาละ
ไม่ได้ใส่เบิดได้ไอ้ดำมั้ย
ตั้ง
สร้างภาพแต่เช้านะครับวันนี้ก็มาแต่เช้านะครับ
มากีกา
ไม่ได้หาแนวห้องผมไป
นี่นิดเดียวนี่ เอา ประมาณมีเส้นหนึ่งเดียว
ยังมันบ่ได้นะ
หาระดับใส่กับตัวนั้น
เอาไป หาพูด
สูงโหดอีก
เอาแผ่นนั้นน่ะแผ่นไอ้ เอาแผ่นน้ำมันนั่นน่ะ ปาเก้น่ะเดี๋ยว
เอามาด้วยนะ เอาสิอันนี้
อืม ได้
โอ้ย
11 เซน 10 เกือบ 12 เซน
ไปใส่ละ
ตามมาเริ่มกีการมาเตอเขาเตอเขา2 เซน เป็นมันต่ำเป็น12
สวัสดีครับน้องทีไปรับ
กระสอบหนึ่งเขาใส่
9 นาฬิกา 29 นาที
กระถัง
ของวันที่
นั่นแหละ
17 กรกฎาคม
มันบ่ได้ผสมมันนี่มันปูนสำเร็จ
7 ครับช่าง
ผสมแต่ตัวนี้เลย
ฮะ
ไปส่งลูกหลาน
ผสมแต่ตัวนี้เลย
เป็นที่เรียบร้อยนะครับจาก
แต่ตัวนี้เลยบ่
มันเป็นปูนกาวครับ
นั้นก็ รับประทานอาหารกินข้าวเช้าครับ
อ๋อนี่อันนี้ปูนกาว
แม่นครับมันบ่ได้ผสมอย่างอื่น
เรียบร้อยแล้วก็ทานยาเสร็จเรียบร้อยนะครับ
มันผสมสำเร็จมาแล้วครับ
ทางลุงช่างก็ได้มา
อ๋อนี่ปูนกาวไว้
ในส่วนของศาลาของพระ
รอบสุดท้าย
ซึ่ง
เออก็ไว้พุ่นแหละปูกระเบื้องแล้วไว้ติดกระเบื้อง
จะมีการเพื่อที่จะปูกระเบื้องต่อไปนะครับ
สอง
อันคุย
เบื้องต้นเป็นการวัดแนว
คุยสอบคุยปูนโอ้เฮาผสมมันนี่
วัดระดับ
เออในตัวน่ะคุยตุ้นต่างหาก
ปูนอันนี้เนาะ
พื้นนะครับ เพื่อให้มีความเท่าเสมอกัน
เดี๋ยวสิผสมอันนี้ถ้า
สองครึ่ง
ซึ่งจะมี
อันนี้มันจะคู่
ต้นเสาอยู่ประมาณ6 เสาครับ
กระสอบหนึ่ง
ก็ต้องทำระดับทำแนว
12บ่
ให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะได้ผสมปูนเทพื้นลงไปแล้วก็
สองก็ได้ ผสมลูกหนึ่งเลยบอก
ปูกระเบื้องต่อไป
บ่เอาครึ่งหนึ่งก็หกเนาะ
ผสมลูกกันเลย หกเจ็ดก็ได้
หกคู่
ก็สำหรับเช้าวันนี้นะครับก็มี
เพิ่มปริมาณก็เจ็ดซะเนาะ
เป่านุอนุพงศ์นะครับเหินฟ้านะครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อย นายช่างใหญ่ครับ แล้วก็มีทาง
นายสร้างพันธุ์
ลุงช่างนะครับแล้วก็ทาง ช่างดำ
มากับพี่สิพาไปเที่ยวนิวซีแลนด์
ก็มีช่างดำ
ไปจับตั๊กกะแตนมาขัวกินมัน
บรรยากาศในเช้านี้นะครับ
เจ็ด
ก็ลุยงานอย่างเต็มที่ครับ
ครับ
นะครับ
มันตาเขียวเลย
ส่วนในรายละเอียดต่างๆนะครับ ทางลุงช่างก็ทำการวัดระดับนะครับ ความสูงความต่ำของ
มันเสียละบ่นี่
แต่ละเสานะครับให้ได้ระดับนะครับ
เจละ
เพื่อเป็นการ
เขาแล้ว
ที่จะได้เทปูนนะครับ
มือมัน
แล้วก็ปูกระเบื้อง
เปิดเลยทาเปิดเลยทา
0.0%
ส่วนรายละเอียดหลังคานะครับ ก็ได้ เล่าพี่น้องฟังไปแล้วนะครับ ด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยครับ ด้านหลังก็มุงเป็นที่เรียบร้อยครับ ยังเหลือเฉพาะในส่วนของด้านข้างนะครับด้านซ้ายและด้านขวา ก็คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งก่อน
โอ้ยโอ้ย
ลงปูนมาดำ
ครับ เอาในการเรียบร้อย
เดี๋ยวฝ้าผสมได้สร้างมาท่านมาเจอผสมมันอย่างนี้
เย็นเย็น
สร้างมาท่านมาจะผสมอย่างนี้
โอ้เราจะหมดก็ได้
โอ้ยแสดง ถ้า สร้างเพิ่นเมื่อวานนี่บ่ครับ
แม่นแล้ว
เออ
โอ้
เจ้าสิปูบ่
จะมาปูตอนนี้
บ่ได้ปูแล้วว่าสิ
จ้างเขาเลยเนี่ยนะ
ใจเย็นๆ
คนนี่โอ้
ใจเย็นคือน้ำลวกไก่นี่
จ้างเขาเลยได้นี่นะ
โอ้
ไปผสมกล้วยตุ่นให้เขา
พาเขาเจ้ามาก่อน
ผมว่า ที่ลงรับ
หาเบิ่งระดับใหม่กันเนาะ
ที่ละถ่ายอย่าง
ว่าต้องสูงๆเลย
อันนี้เพิ่นก็น่าจะเชื่อมอันนี้
เขาจะมาอยู่เขาจะมาแต่คุณดัก
นะครับ มุงหลังคานี่เป็นแต่ฝนตกได้เนาะมื้อนี้เนาะ
การดำเนินงาน
เป็นได้ฝีมือบ่ ป้าสวนพักเพิ่นว่างามบ่งามอยู่ที่คนมุงว่าซั่น
งามบ่งามอยู่ที่ผู้ไปซื้อหลังคานะ
แม่นบ่โอ้ยไปสั่งหลังคาก็บ่สั่งเอาน็อตมาให้
เอามาอยู่ดีเมื่อวาน้ทั้ง 300พุ่นนะ
โอ ย แม่นอยู่หั่นแหล้วรอบสองแล้วเนาะ
บ่
คือบ่สั่งแต่ไปสั่งหุ่นคนละสีได้หั่นหัวน็อตกับสีหลังคานั่น โอ
อืม้
ย
ป้าเป็นแม่นจั่วจั่วเหลี่ยมขนาดเนาะ
เอาละ
เบิ่งไอ้ดำเจ้ายิงน่ะจะเบิ่งดูโตนี่นะ
ฮะ
ยิงจังได๋ให้มันหลุดนี่เห็นบ่นี่ บ่ได้เข้าเลยได้นี่นะ
เอาละเอาละเอาละ
โอ้ยติสร้างตัวเนาะโอ้ยขึ้นยิงใหม่ได้นี่
โอ้ยมันก็บ่แม่นหยังก็
ก็ในส่วนของลุงช่าง
มันสิได้ขึ้นยิงใหม่ได้เอาบันไดมาขึ้นยิง
ระดับนะครับให้
บันไดเลดมา
ที่เรียบร้อย
เอาอย่างบ่คุยกันบ่เรื่องเอาละเอาละเอาละจะอีหยังเอาละเอาละเอาละนั่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็สิขึ้นยิงใหม่แล้วสิถอนยิงใหม่น่ะ
เคลียร์ใหม่
จะเห็นว่านานบ่ตรงน่ะ
เคลียร์พื้นที่ไหม
บ่ ต้อง ไปถอนคือปูน
บ่มันดึงขึ้นได้มัน
ยืดขึ้นเอียงเข้านี่มันบ่แม่น
มันยิงลงเหล็กได้อยู่นั่น
ยิงลงเล็กได้อยู่
เดี๋ยวก็สิถอนขึ้นแล้วยิงอัดลงใหม่ อ่ะไปเอาบันไดมาโอเคครับ